ออร่าส่องประกายส่องเจนนางเอกสาวลูกครึ่งสวยสะกดใจ เหล่านางเอกลูกครึ่งในวงการบันเทิงไทยนั้นสวยออร่าจับกันแบบสุดๆ แถมนอกจากความสวยแล้วก็ยังเก่งไม่แพ้กัน แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 7 เดียนาฟรีโป สาวสวยลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่ความโดดเด่นของเธอนั้นคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากความสูงยาวเข่าดีราวกับนางแบบ เลยทำให้เธอนั้นมีเสน่ห์แบบสุดๆ แถมความสวยก็สะดุดตาหนุ่มๆ ทั้งในและนอกวงการเลยทีเดียว รวมไปถึงช่วงนี้ก็มีละครออกมาให้ชมอย่างมากมาย บอกเลยว่าเธอนั้นจะต้องเป็นนางเอกอีกหนึ่งคนที่ไปได้ไกลอย่างแน่นอน อันดับ 6 แพทริเซียกู๊ด นางเอกสาวสวยที่เข้าวงการมาก็ออร่าจับแบบสุดๆ เพราะหลายคนก็ทักท้วงว่าเธอนั้นมีหน้าตาที่ละม้ายคล้ายคลึงกับนางเอกสาวรุ่นพี่อย่างสาวยายาอุรัสยา เลยทำให้เธอนั้นถูกจับตามองเป็นอย่างมาก และมีผลงานออกมาให้ชมอยู่ตลอด จนตอนนี้ก็กลายเป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของวงการ เรียกได้ว่าสวยสะกดตาแบบนี้คงจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ อันดับ 5 แมทภีรนีย์ นางเอกสาวสุดสตรองคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรื่องความสวยไม่เคยเป็นสองรองใคร ทำให้ตั้งแต่เข้าวงการมาเธอก็ได้รับงานละครของช่องอย่างมากมาย และก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวยด้วยอารมณ์ดีด้วย สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับใครหลายๆคนได้ไม่น้อย ส่วนเรื่องความสามารถก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะไม่ว่าจะบทไหนสาวแมทก็เอาอยู่อย่างแน่นอน อันดับ 4 คิมเบอร์รี่แอนวเทมัส นางเอกอารมณ์ดีอย่างสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันคนนี้ก็สวยและสะกดทุกสายตาไม่แพ้กัน เพราะเราก็จะได้เห็นแววความสวยออร่าของเธอมาตั้งแต่สมัยเล่นละครเรื่องแรก และที่มีเสน่ห์สุดๆก็คงจะเป็นดวงตาของสาวคิมที่กลมโตหวานๆดูดึงดูดเป็นที่สุด แถมตอนนี้หุ่นก็เป๊ะปังมากๆ งานนี้จึงไม่แปลกว่าทำไมหนุ่มหมากถึงได้คลั่งรักขนาดนี้ อันดับ 3 ยายาอุรัสยา จากนักแสดงหน้าใหม่ในวันนั้นสู่นางเอกที่โกอินเตอร์ไกลถึงต่างแดน สำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ที่ยิ่งโตก็ยิ่งสวยมีความอินเตอร์สุดๆ สูงยาวเข่าดี หุ่นเป๊ะลุคไหนก็ได้หมด และมากไปกว่านั้นก็คือต้องยอมในฝีมือการแสดงของเธอจริงๆ เพราะเราก็จะได้เห็นพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ตอนนี้เธอนั้นกลายเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยไปแล้วนั่นเอง อันดับที่ 2 เบลล่ารานี นางเอกสาวที่สร้างประวัติศาสตร์ไว้สำหรับสาวเบลล่าลูกครึ่งไทยอังกฤษที่มากความสามารถคนนี้กับบทแม่การะเกดที่ตาตึงใจใครหลายๆคน ซึ่งความสวยของเธอนั้นก็ไม่จำเป็นต้องพูดถึง เพราะจากใบหน้าที่สวยน่ารักหุ่นก็ fit firm แถมตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นสาวโสดป้ายแดงไปหมาดๆตอนนี้สาวเบลล่าเลยเนื้อหอมเป็นพิเศษ อีกไม่นานหนุ่มๆคงเข้ามาจีบไม่ขาดสายอย่างแน่นอน อันดับ 1 ใหม่ดาวิกา อันดับ 1 ใหม่ดาวิกา นางเอกสาว LS ลูกครึ่งไทยเบลเยียมที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องยอมรับในความเป๊ะของเธอ เพราะความโดดเด่นของเธอนั้นก็คือใบหน้าคมๆ โดยเฉพาะดวงตาที่กลมโต และหุ่นที่เพรียวบางร่างน้อยแบบนี้ ใส่ชุดไหนก็ดูดีไปหมด ทำเอาหลายคนนั้นไม่สามารถละสายตาไปได้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยเลยต้องขอยกให้เธอเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยล่ะค่ะ